พบกับ 10 เหรียญพระเกจิเนื้อทองคำยอดนิยม ที่รวมมูลค่ากันสูงกว่า 20 ล้านบาท มีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกัน ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ เหรียญพระเกจิที่ได้รับความนิยมในวงการนั้นมีมากมาย แต่ในวันนี้เราได้นำเอาเหรียญที่ถือได้ว่าเป็นเนื้อพิเศษ นั่นก็คือเนื้อทองคำของพระเกจิคณาจารย์ ที่มีมูลค่าสูงมาให้ได้รับชมและติดตามกัน มาเริ่มต้นกันกับเหรียญแรก เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเนื้อทองคำปี 2517 เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุม เนื้อทองคำนั้นจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ หูเจาะ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมุมนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ แขนลักษณะเป็นนักกล้าม ด้านข้างของหลวงพ่อทั้งสองมีลายกนก ด้านล่างของลายกนกด้านขวามือของหลวงพ่อจะมีโค้ด ด้านล่างจารึกข้อความว่า หลวงพ่อมุม ด้านหลังจารึกรอบขอบเหรียญว่า ทุนนิธิปราสาทขันธคุณ วัดปราสาทเยอเหนือ 2517 ศรีสะเกษ และตรงกลางเหรียญค่อนไปทางล่างมีข้อความว่า อายุ 89 ปี อีกทั้งยังมีรอยจานเป็นภาษาขอมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหรียญอีกด้วย เหรียญที่ 2 เหรียญหล่อฉลุหลวงปู่ทิมเนื้อทองคำปี 2518 เหรียญหล่อฉลุหลวงปู่ทิมเนื้อทองคำเป็นรุ่นเดียวที่ทางวัดสร้างตามจำนวนสั่งจอง 55 เหรียญ ผู้ที่สร้างเหรียญชุดนี้ก็คือ คณะศิษย์หลวงปู่ทิม ซึ่งออกจำหน่ายที่วัดละหารไร่ในวันที่ 16 มิถุนายน 2518 ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญหล่อข้างฉลุรูปหยดน้ำ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์ ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยันห้าและมีจารึกเลขไทยด้านล่างเขียนว่า 2518 ซึ่งเป็นปีที่จัดสร้าง เหรียญที่ 3 ยังคงอยู่กันกับเหรียญหลวงปู่ทิมนั่นก็คือ เหรียญ8รอบของหลวงปู่ทิม ต่างเป็นที่แสวงหากันมาก นอกจากจะออกให้บูชาหมดอย่างรวดเร็วแล้ว ยังมีประสบการณ์อีกมากมายที่ผู้คนต้องการกันเป็นอย่างยิ่ง จึงได้มีการจัดสร้างเหรียญเจริญพร2ขึ้นมา เหรียญเจริญพร2จัดสร้าง4เนื้อได้แก่ เนื้อทองคำสร้างเพียง8เหรียญ เนื้อเงินสร้าง111เหรียญ เนื้อนวโลหะสร้าง109เหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดงสร้าง 2,589 เหรียญ เหรียญที่ 4 เหรียญอายุยืนเต็มองค์หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2517 ดำเนินการสร้างโดยนายแพทย์วิเชียรตระกูลศิลป์และจ่าเอกนฤทธิ์ชัยมงคล จุดประสงค์เพื่อนำรายได้ไปก่อสร้างพระอุโบสถวัดเขาถ้ำบุญนาคที่ยังค้างอยู่ให้เสร็จ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศรีนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์บนอาสนะ ด้านล่างมีข้อความว่าอายุยืน ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันใบพัด โดยรอบมีข้อความว่าหลวงปู่ศรีฉันทสิริอายุ 125 วัดเขาถ้ำบุญนาค ด้านล่างมีตัวเลข 2517 หมายถึงปีที่จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ โดยเหรียญทองคำสร้างจำนวน 15 เหรียญ โดยรุ่นนี้จะมีการต่อโค้ดสอเสือไว้ที่ด้านหลังเหรียญบริเวณข้างยันใบพัดด้านขวาทุกเหรียญ เหรียญที่ 5 เหรียญหูเชื่อมหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยารุ่นที่ 4 จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2517 โดยคณะศิษย์ได้ขออนุญาตจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึก ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่แบบหูเชื่อม คือปั๊มเหรียญขึ้นมาก่อน แล้วนำหูไปเชื่อมทีหลัง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนายนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์ มีข้อความจารึกว่า หลวงพ่อนายอินทศิโลวัดบ้านแจ้งอยุธยา ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันต์ เหรียญหูเชื่อมรุ่นนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้ว หลวงพ่อนายได้ทำการปลุกเสกแบบเดียวอยู่นานจึงได้นำออกบูชา มีผู้นำไปบูชาแล้วเกิดผลเป็นสุข มีความเจริญและแคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆ เหรียญที่ 6 เหรียญหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มมีพระเครื่องอยู่หลายรุ่น แม้จะไม่มากเท่าของหลวงพ่อสดและหลวงปู่โตะ แต่ในด้านความนิยมและศรัทธานั้นไม่น้อยไปกว่ากัน เหรียญทั้งหมดมี 4 รุ่นก็คือ รุ่นแรกปี 2510 รุ่น 2 ปี 2513 รุ่น 3 ปี 2518 ฉลองอายุครบ 7 รอบ และรุ่นสุดท้ายฉลองอายุครบ 90 ปี นอกนั้นก็จะมีพระผงสมเด็จ 9 ชั้น หูบายศรี พระสมเด็จขาโต๊ะ รูปเหมือน สำหรับพระกริ่งมีอยู่รุ่นเดียวในปี 2518 พุทธคุณของหลวงพ่อแช่ม โดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม เหรียญที่ 7 เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร รุ่นมาตาปิตุภูมิ เหรียญบัวใหญ่เสือเพ่น จัดสร้างขึ้นในปี 2522 เนื่องในงานผูกพัทธสีมาวัดโพไซจังหวัดร้อยเอ็ด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสุดนั่งเต็มองค์ ด้านซ้ายและขวามีดอกบัวข้างละ2ดอก ด้านบนมีข้อความว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านล่างเป็นรูปเสือเพ่น ใต้เสือมีตัวเลขไทย 2522 ซึ่งหมายถึงปีพุทธศักราชที่จัดสร้าง ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันตะกร้อ ด้านบนมีข้อความว่า รุ่นมาตาปิตุภูมิ ด้านล่างมีข้อความว่า งานผูกพัทธสีมาวัดโพไซอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เหรียญที่ 8 เหรียญพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2477 ลักษณะเหรียญพระอาจารย์สิงห์รุ่นแรกนี้ เป็นเหรียญปั๊มแบบข้างเลื่อยรูปทรงเสมา ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนพระอาจารย์สิงห์นั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์ เปล่งฉับพันธรังสี ด้านหลังเป็นยันตะกร้อ เหรียญรุ่นแรกนี้จัดสร้างด้วยกัน 4 เนื้อได้แก่ เนื้อทองคำ เนื้อนาค เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง ประมาณการว่าการสร้างทุกเนื้อนั้นรวมแล้วไม่เกิน 300 เหรียญ เหรียญที่ 9 เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นที่ 2 จัดสร้างขึ้นในปี 2498 เพื่อแจกในงานฉลองกุฏิวัดตโนดหลวง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุขครึ่งองค์ และมีข้อความว่า พระครูทองสุขอินทโชโต ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นอักขระยันต์และมีข้อความภาษาไทยว่า ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิวัดตโนดหลวง 2498 เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นที่ 2 นี้ ได้รับความนิยมมากกว่าเหรียญรุ่นแรก เพราะเหรียญรุ่นที่ 2 มีใบหน้าที่คล้ายหลวงพ่อมากกว่าเหรียญรุ่นแรก ซึ่งหลวงพ่อเองท่านก็ชอบเหรียญรุ่น 2 นี้มาก อีกทั้งยังเป็นที่รู้จักและมีประสบการณ์สูง จนติดอันดับเหรียญยอดนิยมของเมืองเพชรบุรี เหรียญที่ 10 เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2508 เนื้อทองคำ พระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิมอดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ได้จัดสร้างเหรียญหลวงปู่ทวดที่มีขนาดเล็กขึ้นเรียกกันว่าเหรียญเม็ดแตง เมื่อปีพุทธศักราช 2506 ถึง 2508 โดยมีเอกลักษณ์เป็นเหรียญขนาดเล็กแบบเม็ดแตง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ขนาดเล็กมีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อทวดครึ่งองค์ ด้านบนมีข้อความว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปพระอาจารย์ทิม ด้านบนมีข้อความว่า พระครูวิสัยโสพลทิม และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 เหรียญพระเกจิเนื้อทองคำยอดนิยม ที่มีมูลค่ารวมกันสูงกว่า 20 ล้านบาท ที่เราได้นำเสนอให้ได้รับชมกัน หากท่านใดที่มีพระเครื่องแบบนี้ แล้วอยากที่จะให้เช่าบูชา ก็สามารถส่งรูปพระของท่าน พร้อมด้วยเบอร์โทรติดต่อกลับมาได้ที่ Line @TONE8888 TONE 8888 ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ส่วนในครั้งหน้าจะมีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลรุ่นไหนที่ติดอันดับของเราต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงคุณส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028